คนละสองอันเท่านั้นนะเด็กๆก็หนึ่งอันก็พอ ช่วยเด็กหลายๆคนจะได้เซลล์ใหญ่ขึ้น ผู้ใหญ่รับคนละสองอันเท่านั้นนะ เวลานี้พ่อได้ว่าจ้างไว้ที่บอกนะครับผู้ที่มีใจก็สามารถ อันละยี่สิบบาทนะครับอันละยี่สิบ เด็กๆคนละหนึ่งอันก็พอลูก ผู้ใหญ่คนละสองอันนะ และผู้ที่สามารถจะไปร่วมพิธีรับแสงแดด วิตามินดีทางด้านหน้ารูป นั่งอยู่นอกก็สามารถรับได้ เดี๋ยวทางด้านหน้านี้มีที่นั่งว่าง ที่ไม่สะดวกออกไปก็ไปนั่งทางหน้านี้เลย
คือมา ตาเกินอ่ะ
ผู้ที่ไม่สะดวกในการจะเข้าจะออกในการเดินขอให้นั่งทางหน้าอย่างเดียวและไม่ต้องไปไหนนะครับ ทุกคนมีใบลานอยู่ในมือแล้วนะก็ก็ขอ ประชาสัมพันธ์ว่าถุงเท้าใส่เยอะหน่อย เพื่อจะได้เอา เขา ขยับเข้ามาอยู่ในพื้นที่สีเขียวได้นะ
ไม่ใช่ของหนูของหนูอยู่ข้างหลัง
พี่น้องท่านใดยังไม่ได้ใบลานช่วยยก เจ้าประชาคุณยอแซฟที่วิเศษชัย ให้ยืมมาเป็นคาถาวิชาใน วัน
สวัสดีค่ะ
ง่ายๆประเพณีไทยเราจะตอบด้วยตัวเอง โฮซานา แด่องค์ของดาวิด ขอถวายพรแด่องค์มาในนามของพระเจ้า ข้าแต่พระราชาแห่งอิสราเอล โฮซา นา พระเจ้าสูงสุด เดชะพระนาม เดชะพระ เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต พี่น้องให้เราเตรียมจิตใจของเรา ด้วยการใช้โทษบาป และประกอบกิจเมตตาปราณี ตั้งแต่เริ่มต้นเทศกาลมหาพรตมาแล้ว วันนี้ เรามาชุมนุมกัน เพื่อว่า เพื่อร่วมใจ กับคริสตชนทั่วโลก ฉลองเสด็จสู่สวรรค์อย่างรุ่งโรจน์ พระองค์ได้เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มนครศักดิ์สิทธิ์ เพื่อทำให้คำรำลึกแห่งปัสกาสำเร็จไป ดังนั้นเราทุกคน กำลังระลึกถึงการที่พระองค์เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็ม ขอพระหรรษทานของพระองค์ ช่วย เราทุกคน ตามเสด็จร่วมจิตใจทนทุกข์กับพระเยซูเจ้า เพื่อจะได้กลับคืนชีพมีชีวิตอยู่กับพระองค์ตลอดไป ให้เราภาวนา ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระผู้ทรงสรรพานุภาพสถิตนิรันดร โปรดบันดาลให้ใบลานเหล่านี้ศักดิ์สิทธิ์ไป ด้วยพระพรของพระองค์ ขอโปรดให้ทุกคนผู้กำลังตามเสด็จพระเยซูเจ้า ผู้ทรงเป็นกษัตริย์ ด้วยใจชื่นชมยินดี จะได้บรรลุถึงนคร เยรูซาเล็ม นิรันดร พระองค์ท่านทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากพระวรสาร ตามคำบอกเล่า ของนักบุญลูกา เวลานั้นพระเยซูเจ้าดำเนินต่อไป เสด็จนำหน้าประชาชนขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อเสด็จเข้าใกล้หมู่บ้านเบธฟานีและเบธานีแล้ว ใกล้กับภูเขาที่เรียกว่าภูเขามะกอกเทศ พระองค์ทรง ส่งศิษย์สองคนไป ทรงสั่งว่า จงเข้าไปในหมู่บ้าน เมื่อเข้าไปข้าง เมื่อเข้าไปแล้ว พวกท่านจะพบ ศิษย์สองคน ทรงตรัสว่า จงเข้าไปในหมู่บ้าน
โอพระเยซูพระผู้เป็นใหญ่ โลกหนึ่งโลกไหน ไม่พึ่งพระคุณ ขอเป็น ราชาทรงตรัสรู้ คุ้มครองเกื้อหนุน แก่ชาวโลก ถึงแม้มันจะมีเหล็กกั้นแต่หนูก็ไม่ไป โอ้พระเยซูพระผู้ประเสริฐ กษัตริย์ล้ำเลิศไร้สาเทียมทัน ทรงละ โลหิตอุทิศชีวา เพื่อทางสวรรค์ แก่คนทั่วไป
รบกวนเยาวชนเล็กน้อยหนังสือเราจะใช้หนังสือสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ Holy Week ที่อยู่ด้านหลังช่วยแจกให้กับทุกคนด้วยครับ ช่วยแจกหนังสือให้ทุกคนมีอยู่ในมือนะครับหนังสือ Holy Week